สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำ Isuzu D-Max นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี คันนี้ เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ ราคาประหยัดค่ะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นขายตามสภาพนะคะ รถใช้งานได้ปกติค่ะ มีงานเก็บสีรอบนอกนะคะ นิดหน่อย ภาษีปี หกหก เอกสารมีครบค่ะ เป็นรถส่วนบุคคลนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เคยแต่งนะคะตามรูปนี้เลย สีสันรอบคันไม่สวยนะคะทุกท่าน รถอยู่ที่บ่อวินจังหวัดชลบุรีค่ะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เน้นไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านสนใจยังไงติดต่อทักเข้าไปตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้โดยตรงนะคะ ซึ่งแอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้น ถ้าถูกใจยังไงควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ